เนี้ยมารีสอร์ทพักเขาพี่น้องเริ่มงามแล้วโอ้ยลมแห้งอะไรอันนี้เอาข้างตัวมาใส่เนอ้อมาทำทัวสักเท่าไรกำลังใจห,หน่อยนึ่งตะเกาเลยไรตะพุกตะมิดทัวร์อะไรยังงยัพี่น้องกลับสบายดีสบายด,สายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเด้อยินดีตใอครับเขาสู่สองบ่าวสุขคน,น,นดีพี่น้อง ไอ้มือนีล่มคักเห็นบ่พี่น้องเอ้ล่มตัดใบใหม่ใบตอกคักอลีรเสียงเปจะไรเสียงสิไดียินเสียงลมมาจักอจ้าร่มมาล่มเลยคนเนาะแวงปีแวงอยู่เขาับมือนีเข้าสิพาพรออมพี่น้องมาเบิ้งกันปีเนาะพี่น้องว่าปีมันจะยังจะข่วงจากันเนาะเพราะว่ามือ่นเข้าสีเทุอันเขาพุ้นแจกซาบานทั้งโม่บานพี่น้อง ว่ามีเอือยให่แตจดีเนาะเอือยเนสซาทาังอันประเทศสหรัฐอเมริกาเหล่พี่น้องเงินฝากขึ้นมาห้ว่าเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำเจ้บาบ้านต่งางๆเน่เด้อมาเห็นเห็ดเวียงนักกันเนาะเทคอนขีดมาร้ายแหละพี่น้องกะคนเดียวคนเก่าก็หอบก่อนเน้ะพี่น้องที่เป็นเลี้ยงขเขาเปียยเขาเขากะทีมาเละเบึงปีเราามัลลาจานจังสิรลโรจค์าเสียใจจังสิริไหลร้ายๆๆๆเนาะมาสุกสั่งขปุนไปเจ็ดสิบโลพี่น้อง เดี๋ยวฉันฝากเงินมาให้สองร้อยเหรียญจะกลับบวกอีกร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยเหรียญเนาะแต่ว่าร้อยหนึ่งเป็นห้ค่าน้ำมันบา้าสุกขโมกขัดเอื้อลายเดอ้อออให้อยู่ดีไม่แห้งนีก็สุมาเลาะพึ่งปีกอ่อนี่เห็นตะ mark แต่ว่าเบิดลส่วงถอกเราบปจักพี่น้องเลยมือสีเห็ดกะดิถัดมามีปีกะสีได้ใส่ตั้งแต่อันพักกระลำเนาะก็ปรักกาดปักซุ่นแหละโอ้ยไปพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเลาะเบิ่ง นี ality, ่ก so, ็จนกล่วยที่เขาปลูกอยู่ตามหณะณะเขาเนอคือบ่มีปีลพี่น้องเลยมิตรหมากมิตรหมากกล้วยมิตรตัวถอกเลยเอาพึงตีฮะพวกกล้วยบบกไร้ไร้ายมันเลยคือส่วงบ่มีปีแี่น้อนี่เนาะยญามมีก็คือจังหวะารแายแต่จนจักสีกินก็ร่ังสีถอกพี่น้องจันยุจันบ่มีปีจะขัวยุนี่พี่น้อง อย่างบ่อใส่ปีอยุ่น่เพราะว่าเข้าสิบบระสือปีมันราคาแพงพี่น้องเลยไปซื้อมาอะไรมันบกขมเอาเป็นพักสุยังจะดีกว่าปีเข้าก็ใส่ของเข้าเองคันมันนีเอาแล้วบ่มีปีพ่อหัวบัดนนี้พี่น้องเิจังได้บัดนนี้นะพวกนี่ก็บดถอกเปียสิผ้าเลาะไปเบิดเดนอเบื้องนั้นน้ำเน่เพราะว่าก็กล้วยบ่สุกพอดีหอบหนาเลย บรรยากาศมื้อนี้ดีคับกะลิาวิวงามบ่พี่น้องอันนี้เป็นวิวเหื่นบาสุกเด้อไก่สีเบิดห้าหนาวเลยแหละหนาวจะล่มทรงไายเลยนี่เพราะว่าอันถ่ายเดือนมกรามังกรเนี่ยนาะพี่นอ้องมันก็น่าจะแบบอันเดิมเศร้าล่มหนาวเลยแต่ว่าอากาศก็ดีเย็นพี่น้องเลยยินดีได้ใส่ลูกลูกสาวได้นี่คนหนึ่งลูกสายลักกี้ลักกี้ มาลัก,กี้พื่นะีนะอยากได้มาอีกแค่ตโตเด้มาพันมาเหลียงเนาะแต่พันไซบีเรียนหรืยว่าพันโกเดนมาเหลียงคือสีตหาหักดิมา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 อย่งางหลาะเบิรงพี่น้องคือว่ามีตาหมมากแช่เนาะโอ้ยมีอะห่วงหนึ่งพี่น้องแต่ว่าพอท่านสุดยินเดยแต่ว่าปีพอท่านสุดพี่น้องอัน,นี้ตัดเอาบไดเด้อสงถามมันสุด นี่ห่อนบักกล้วยโอ้บักกล้วยสุขภาพเครืองอัพพอตัดเด็กพี่น้องตัวนี้โอ้ยเห็นอย่างพี่น้องเลยเป็นบลโฟกัสอัตโนมัติตัวมือเนาะน,นี่บักกล้วยมือกระแลเนี่ยเด้อพี่น้องอืมอ,อ,อันนั้บ่มีพี่น้องแถวนี้บ่มีเพราะบ่มีเพราะบ่มีเพราะอันไปไปเบิ่งหัวหน้าเนาะ เพื่องพุน่นแล้วจ้อยพี่น้องบ่มีพ่อหัวปีเฮาออกมาทั้งหนอกกับโบเ็นพ่อหัวเด้อ <c oughs> ปีบ่มีพ่ออันมีแตโตกัลนะลั่งสิทอกเนี่ยเห็นบะกัลลั่งสิทอดท่วงเป็นตีกับโตถอดเบิดแล้วแต่ว่ <c oughs> าเขาตัดปีไปกินเหล้วพี่น้องที่เรอย,อยังจะหมากมัน,นี่ตมันจะบ,บักลกวยเบิรแตเด้อพี่น้องเด้อ ปีบดแล้วปีบดแล้วปีบมีพ่อหัวตายตาย,ตายบัดแยมสีเห็ดบาดบมีเนาะยามแบบบ่ได้เหตนะคือว่าร้ายจักกัหรอรบมันดิแต่พี่น้องเีย่ยเขาเพื่อเบึงอีกบอนขันเนาะเชื่อมีจะาหัวหนึ่งสองหัวกับพ่อเด๋เอาไว้ใส่น้ำกันนะใส่แบบกินเองเท่านี้เพราะว่าปีมันแสบเลยแต่ว่าขันมีนหัวหนึ่งสองหัวนี่เท่าสี่ แจกกันมันกับบทสวพี่น้องข้าเจ้าพักสู้ซื้อพักสู้เอามาเอื่นเพราะว่าพักสู้นี่มันมันง่ายแต่มันกินแสบปีนี้ส่วนร้ายข้าเจ้าเฮ็ดคล้ายเนี่ยข้าเจ้าบ่ได้ซื้อมาใส่หรอกพี่น้องเขาใส่ตั้งแต่หันพักสู้หันคล้ายเนี่ยมันบกุมมันลุบเนาะปีมันแพ้ส่วนเขาจะเป็นเน็ตขับปุ่นกับพักสู้พวกแหละพี่น้องเลยปีกับบะมีพ่อหัว แค่เห,ห็นกันนะจะมีบ่าเดี๋ยวย่างไปเบิงนะ่งเนาะมันสิมีหรือบ่มีล่มกับแห้งแหง้งผัดเขากลองคอยเป็นระบบจั๊กพี่น้องเลยเนี่ยบ่งจะเห็นนะนะนี่นะ่มีหรือบ่มีโอ้มีอยู่แต่ว่ากระลังถอก <laughs> บริกินหรือบ่ตัดมันเลยสบาเนาะกระลังถอกนี่นะพี่น้องโอ้ร่มกับร่มพ,พี่เดือ ไปเนี่ย่ายยางมาเบิ่งพี่น้องสักน้อยหนึ่งส่วนพี่น้องสิบปมอันใจเนาะว่ามีหรือบ่มีม่ักท,ทั่วหมกทั่วข้าก็มีกินอยู่เด้อพี่น้องอันนี้เป็นหักทั่วส่วนขวาก้าวถือใหญ่ข้าปลูกเดือดเฟื่อพี่น้องซ้ำถึงกินทั่วปลูกกว่าย,ยู่นี่มีอยู่หัวหนึ่งพี่น้องแต่ว่าบ่ทันถอกเวทคือตัวน,นั้นแหละเห็นอยู่ปะอันเดอโอ้ยลบคักลบคักพี่น้องพี่น้อง พอสมิรแล้วโอ้ยสามสี่สาวผ่ากันเห็ดยังได้นอะผ่าก,กะา,ผา,ากันสิแกงละไม่บอกส่วนพักข้าก็อัปเดตให้เบิง่งโดนๆยังอัปเดตเทอนึงเนี๋ยมือหนากันพี่น้นองจะอัปเดตมาว่านี่ก็ปล่อยไปเทอหนึ่งเนาะปล่อยคนเหยียบศูนย์เนาะตอนน่ะศูนย์แห่งลีแต่ว่าตอนนี้อารมณ์ดีแต่พี่น้องถ้ากันเห็ดยังเนาะสาวๆเพื่อน สวนตัวไหนสบายดีร่มแห้งอันนี้เนาะพอเย็นบอกทางร่มหันพักการดได้ย่บอ่ได้บเออได้อ่าสิพัดกินมือแรกตอนนี้กาสิพัดตอนนี้แหละเริ่มเย็นเริ่มหนาวมาอีกแล้วพี่น้องบัหนาวหนาวอันนี้บอวันหนาวอันนี้บอหน้าอาล้มผัดนไงตอนแรก อลิต้าทำไมเป็นคนแบบนี้เธอส่งมาฉันก็ต้องเล่นค่ะไม่ใช่เดือนที่วานาอย่างบอกตัวอ่าวเราบ้างไรเอขาดสิตายมงงงงปปึงย่างไปบอกเผาตุ๊กเสื้อผ้ามึงเห็ดอะไรแบบนี้ไปเอาไปบู๋มึงอ่ะออกทั่วอาหารต้องสองสามอ่ะพี่น้องตอนแรกมากเลยเนาะอันนั้นให้น้องป้าเก็บพักกาดดีสวนพี่น้องเพื่อปัาความตุ่มดอกมันดอกปลายมันพี่น้อง อ๋อบอกงงง่ะมด้ได้ได้ดีเก็บอยู่สวนเท่านี้เนาะเก็บอยู่สวนอันเอื้อยเนี่ยอ,ดดอ่าทีโต๊ะมือนี่งแซวมานพัดน้ำมันหอยกินน้อจะฉีดเสียบบ่เสียบบ่เ,เคยพัดพักอันจเจือเอปกติพักพัดแต่พักอันขนาดสาติจ่าเพิ่นกับขนาดน,น,น้องเหมยเต็มยังก okay, าะแกงมะม้แกงมะม้ยที่ติดเสียบอยูเ่เดี๋ยวเขาเตรียมอัน เครื่อง้าก่เนาะ้าตอนข้าัดยังสีไายเคร่งพีนน้องบอกเวลามันจะสีพัดเบิร์จะบอก่อหนเบิร์เนมาแค่นี้เนาะเอาเครื่องนึ่งเอาอยากกินเบิร์ตพัดเบิร์ดกินเบิรหมู่บ้านเลยบอกสีพัเตพี่น่องเจอกันตอนพันี่คนละสีับอันนี้เนาะมามามามใส่มันสีบึบบึบบสามสองหนึ่เอาเลยเนาะึนหละหอด

วงตู้แม่ขาเตียนในถงอะไรประกาศเขียวป่ะเสียงลงพัดสูดกินเนาะดสูตรบาุกับเบาสวกสูตรเบาสุกเมนเทใส่้อมกันเบิด์ประสาทหาก็เคยเห็นเพ็ทสัตะบพัดพัดอันนั้นมกเพ็ดกับกระเทียมก่อนแล้วจึงเอาพักลงแล้วจึงปุ้ง เห็ดเบมิลละกระเทียมมันสิบหอมปันใดดิเออหอมจัง้นหอมซอสองดป่ะป้าตุกงนหตรงนี้เนาะใส่ย่างหน่อยมันใส่ร้าเนี่ยพรกะารักอันนี้มันหวานใส่น้ำตาลน้อยเดียวจะใส่นหมอใส่ข้าเนอกเวจังที่กที่หนึ่งทำน้ำจางกับทำปุงสีพหมอกใหญ่มันขังเละก็มีผัดหลายจัอิ่มเนหมูบ้าน biết bạn ta là người ấy đấy vì nó đi ở bên cả xã cũng được ta à bên này ta à ta bà không? Bó, mẹ nó để cái nhục luôn vô nhục cái bếp cái Má, mà kênh nó mẹ ní <cười> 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 youtube mà bố đấy bố youtube bỏ าก้มมซไฟบังแหงบันไดเว้ยพักมันสุดหมอมันหนาไฟแหงแต่หมอมันหนาเออหมอมันหนาโพดหมอปกติก็ใส่หมอด้วมันไฟมันอันตร์ตัวตัวกดมันขนาดมันแห้งแต่บอเดียวใส่หมอนี่หมอมุนนะเด็กส่วนไฟแหงครับหมอฮอนไวมึงคือเสียบไว ใช่พอแห้งก็ได้นะมันขัดลายเลยเย็งงนะ้มเลยมันบุบมันบ่หอนแบบมีระวังมันหหี่เดี๋ยวนั้นมีแข่ากระยำเอา,เาก็สิ่งแฉะครับพี่น้องเอ้ยชีมือเบาสุดพัดบอกง่ายๆหมดสิตัดตอ่อ <c oughs> เอาแบบอันนี้น้ากินแบบธรร,ร,ร,รรมดาธรรมดามคือสนะิมีแต่คนผักข่าเขียวเนาะมีแต่คนดัดฟัน จิ้มใส่กันแล้วปีนหนาใส่กันเลยครัขาวผัดใส่พร้อมกันมันก็หอมคือกันเดยครับพี่ะหอมก่อนนะเนอคอสิลองซิมเบิรงลองซิมเบิรงขามอันนี้ก็ไฟอ่อนอันนี้เบิรงผัดอันนี้มันต้องไผแห้งผัดผับเป็นเป็นอ่อนน้ำเนาะน้ำบ่อ้าวได้ไหมกินข้าวหรือเปล่าฮะกินข้าวหรือเปล่า ม่ซีบเหมือนเม่บเหมือนซีบเหมือนซีบเหมือนพีสียท่านไ้ซูบมัจะซีบก่อนท่านไูบข่อยาซูบแล้วพักซีบปิ่นมาพี่ติ๊กปิ่นไปทนุที่สบายดีป่ะลูกแม่สบายดีพี่นอแมสบายดีเป็นอะไรไม่แทนอยู่ท่นสูบอยู่ดี่เชนอรสษทานบ้านไรอยู่แรนด์หรริัทน่บริด้้ครับ่านเปล่อรชาติแสบคือมื่ขึ้นอยู่บอ มืนอคืนบ่แสบกันานี้เนาะมื่อคืนนี่แสบบุคคลพักแ,กแสบกับรถสานนี่ตัวได้แสบมื่อคืนแสบขัวโอ้โหบุคคเหตุอะไรมื่อคืนเนีย๋ยที่อนอ่น <laughs> อแสบขัวโซลารเป็นยังขวัวคือโปใสซีดอืมนะขัวตะพกตัพาสี่ีๆีน่าามันแสบแล้ว น้มันออกลายเนาะน้ำมันออกลายมันเป็นพักอันนี้นี่ที่มีน้ำนี่เป็นโจมแน้ำมันห้อยดน้ำปลาเนี่ยมียีกนึ่งขน้ดที่้าหลังพักไปาอนเด้อกะไรพักห้าใใส่พักแล้วตั้งสระสนามาทีคนพักคนตงใส่พอพักอันนั้นโมมีเฮ้ยพักพักห้าใใส่นักเด้อพักใส่หนึ่งไม่ใส้ยสิฟ เอาอ่อยเป็นผักบงกับผักอันกล่ำผักบงแห้ง้อมใส่จ้า่อยเฮดซีดน้ำคห็นามันเดย์่คนพิเศอ๋อนไ้คนแต่ว่าแหงให้มันโหดเยมันซุกพี่น้องเจ้านอยแสงซาอดีตาซีบนะขน้องตัรหลักมันสิ่แฉอยู่บ่แต่ว่าอเขายแฉะป่ิซุกเลยนี่แก่แล้วแต่ว่ามันสีงามสำนี้แต่ว่ามันยังประสูกัน มาที่น้องซุกแล้วเนาะแล้วสิตักใส่จานให้นเสาลิตาซิมให้ผู้ใดซิมโอ้ยตอนใหญ่ในเะรื่องในที่น้องนิดหน่อยผักกระเทียมเนี่ยบางอย่างคือผักบงเนะาะผ้าขวัญขายผัดบงขนาดแต่ว่าตัวน,นี้มันสีหวานเลยหวานหวานนี่นนาตาเป็นตาอร่อยอยันนี้ คนมากหมกักแต่ผัดผักนี่มันแบบมันกลิ่นเบื่อเอ้าตุ่นม,มีกระตุมนิดนิดหน่อยั่หน่อยกระตุกลงลงไว้นะอีเอาไหนซ่า,าดิต่าซิมเอายมือยิบเลยปะเออมือยิบกระได้ปะนี่ว่าอ้วงบ่ะอ้ามือยิบซะอันนี้ของเ้าเนาะจานเ้าขออนุญาตใส่มือตัวปาก เจ๋งปะดูสิแค่นี้สมาูรณ์เอาหปงเลยเนาะพี่น้องพักอันนี้มันมีรสชาติหวานขอใส่น้ำตาลน้อยนึ่งหวานๆอยู่เอามาพัดใส่อีกบอกเขาเอาต้นมาพัดใส่ตัวนี้มันจะเปื่อยพดเนาะพอดะต้นไหนน่าจะเปื่อยมีแต่เอาน้ำเจี๊ยบเน่าอร่อยจังเลยท่านผู้ชมย่อไปให้ผึ้งซิมะีมือบ่าวสุกมา เดี๋ยวเอาไปกินน้ำกันไปิจตักเลยแล้วนี่จะซ้อมืงก่นี่เอามาปีกอย่างก็ไดมืออื่นเขาจะไปตลาดแต่สาวเนาะพี่น้องลุกาไปองไนั่นซื้อของเตรียมมาเห็ดขับปุ่นฮาซิ้ในเดี๋ยวสีเป็นแสบะซิมาซในกล่องนี่อ้ซ้าซิมอีกซิมเลยไปนี่เยกไาะปีกยังตัวนี้อุ่น เอาอุ่นอีกยังนะไก่สิจับโอ้หัวไก่เบิึงเอาออกมาเบ้างเอาแกะไข่มันใหม่เลยฮันมันใหม่เลยอันเบียวร้องไปผมโอ้อันนี้ของสาวอาริตะมันคือใบกระเทียมย่านั่าเกี่ยวว่ะป้าตี๋เถอะจ้ะหนอฮึสิท ใหญ่หัวเสือาลีบอ่ะเงินเขาโกหัวจัใกล้คอยเอาวบ้าไก่ไว้สีจะเป็นหยาบหัวไปอีกนิเดียวจิตน้าเลยบ่ได้กินบ่ได้พี่น้องกินงัวหยาบไปแตงเข่าไปกินบันนี้พี่น้องเอ้ยกินข้าวแรงบันนี้เนาะกินข้าวแรงน้ำกันหลายหลายคน นี่ัดผงัดผักแน่อันนห้แน่เจีงน้ำมัแน่แล้วขาเจะกินไปเล้แหละห่อหนึ่งินมีห่อหนึ่งเวีนลงจก้างตัเลตักเลยอถ่ายคลิปมึงบ่มาถ่ายให้่าอไคลิปพอากำลังักษแบบนี้ถุงถกห่ป่ะอ๋อมันนี้มาเห็นหลวกผักเอ้ยแต่า แซบอ่แซ่บคักเนาะคอยเห็นนะแต่มันเค็มไปหน่อยหนึ่งเอ้าแซ่บหรือเค็มแซ่บเออกระแซ่บกระแซ่กระแซ่บถ้าพัดจนเต็มจนพูดจะเบิดเหรอแต่ว่าแต่ว่ามันอยากอ่าจัดน้อยหนึ่งน้อยหน่อเนาะเพราะว่าเนาะนี่ตัวแซ่บแต่ว่ากินมกปลาดีกว่า มันมันวแรกนอนเนาะเพื่เจะตกลิเดตะเอาเต็นต์มากลางเนาะนะจ๊ะวางให้นอนห่างคอยเบาเบาเต็นต์คอยอุ่นๆนะร่มสำเนียงบริข่าวเลยเดี๋ยวน้องพี่น้องมืออื่นเดี๋ยวเดินทางเออมืออื่นเดี๋ยวไปตลาดแต่เศร้าไปกับสาธิบสาอาพอดีไปซื้ออันอันนั้นตลาดบลาันโค ก็าเห็ดเฉยอยู so ่บ่อืมข้าเห็ดเห็ดจากซองหมอเขาเอาปลาซาโลอยู่บ้านนะโดนถ่ายตาพาไปให้ยืมหมอเขาจะมาได้เฮ้ยตาพาไปเออมันถืลุกไหลว่าแต่เสาไปว่าที่ตาเออมืออื่นมืออื่นเอาปลาซาโลเอาตีนไก่สิบหาโลแล้วก็ขับปุ่นขับปุ่นเจ็ดสิบโลเอาซาเล้งไปขับปุ่นเจ็ดสิบโลเลยก็ที่เรียกวาจังบ้าเอาพักเอาอย่างเออ อีริต่านี่รถใหญ่เออกระหายมั่นเดาภาพไปไปลงเออหาอีริต่าพาไปสันเรื่องหนุ่มสาวเด้อยโอ้ยหิวกันสบายกว่าอันนี้รถใหญ่ดีกว่าสันรถใหญ่รถใหญ่เออไปตลาดกิลรถใหญ่ลืมบ่เออลืมข้าวโอ้ืมๆพี่น้องพอดีแดะมืดเอืินเจอกันเนาะอันเอนินซาเออเนซ่าฝากเงินมาให้ยเปิดมาไฮคาปุนไฮคาปุนสลอง กอนกีดแล้วก็พอดีได้สบายเด้พี่เนอะอินอินะไดีก็อินเมื่อคำจำได้โอ้ขอชิมอใครืนบาทันบอบคันชิเมื่อตอนไหนก็บอกแล้วว่าได้จังสิกาเวลาถือตอนคำคำามื่อนะบอกเ้าบาทชิเมื่อสบายโตอนชิมเมื่อสบายบ้าเมื่อแตจะกมาแบบะเอาป้าคันคอยได้ บเปลนหายี้นั่แจงสีบอยะพวกเจ้าเจ้าเป็นแ่บเซ๊ดนะเออนั่งสีมากบบเซ๊ด่ะเออมึงคือกัแม่เขาเม้าเม้าไปเลยเม้าเลยือกาดสิไปสั่งบ่แวกกาเดียวสิขีรถจักออกไปทงท่าบอให้เขาเม้กันแหละไก่ แั่นแซ่แรกเขาฮวงอยู่เว้ยเฟอร์เฟคอลังการแซ่บอร่อยมากสักกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย